สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านสวนพอเพียงนะคะ อยู่ที่ลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ภายในพื้นที่นะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน ราคา 6,500,000 บาทค่ะทุกท่าน มีบ้านพัก 3 หลังสภาพพร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ มีอาคารห้องพักคนงานค่ะ มีสระบัวสำหรับการเลี้ยงปลาด้วยนะคะ มีทุเรียน 5 ต้นค่ะ มีผลผลิตแล้วนะคะ 5 ต้นที่เอ่ยนี้นะคะ และก็ยังมีต้นใหม่นะคะ ที่เพิ่งปลูกด้วยนะคะ ทุกท่านอยู่ในพื้นที่เช่นกันค่ะ มีผลไม้นะคะ หลากหลายชนิด มีมะพร้าวน้ำหอมค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีสงบร่มรื่น มีความส่วนตัวเหมาะสำหรับการพักอาศัยนะคะ วิวออกสไตล์บ้านสวนกึ่งรีสอร์ทเลยนะคะทุกท่าน เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 6,500,000 บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมแปลงจริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ